วันนี้คะเหนื่อยไหมคะ
อ่าเหนื่อยแต่สนุกค่ะ
วันนี้คุมงานทั้งวันแล้วก็ถ่ายเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงคะตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เช้าเลย
วันนี้บรรบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่ต่ายวันนี้
เนี่ยอากาศเย็นจริงๆยอมรับว่าหนาวแล้วเนี่ยลมลมเย็นตลอดค่ะ
เออ ใช่ไหมแล้วก็อ่าพอตกประมาณสักทุ่มกว่าๆอากาศจะประมาณกี่องศาพอจะเดาได้ไหมคะ
เราได้ไหมคะเราแต่คนนี้เป็นคนที่หนาวไงคนอื่นอาจจะไม่อาจจะสบาย
ใช่ใช่น้องลูกแบดก็พูดบอกว่ามีมี
อากาศเย็น
อากาศเย็น อากาศเย็น
อากาศกำลังดี
อากาศดีตอนนี้คือเรากำลังถ่ายทำอยู่ที่ตรงที่ลานกิจกรรมใช่ไหมคะ
ในสองลานกิจกรรมใช่ไหม
เราอยู่ตรงลานดอกหญ้าค่ะ
ลานดอกหญ้า
แม่แพนแพนลานดอกหญ้าให้ดูลานดอกหญ้า
ลานดอกหญ้า
คือลานดอกหญ้านะคะ
ลานดอกหญ้านะคะทุกคน
ที่อยู่นาไทยนาตายจังหวัดนครนายกเนาะพี่ต่ายเนาะใครใครที่มาเที่ยวนครนายกหรือว่าอยากจะมาที่อ่าทางนาไทยนาต่ายโดยตรงก็สามารถมาได้เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเนาะพี่ต่ายมีทั้ง
บอกไปเลยว่าติดติดต่อที่เพจ
ที่เพจนาไทยนาต่าย
อ่า
เออนาไทยนาต่าย นาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามด้วยนาต่ายภาษาไทย
แม่สะกดสิ
นาไทย N A T H A I นะคะ ตามด้วยอ่าอ่าภาษาไทย
เออ
อ่านอหนูสระอาตอเต่า ไม้เอกสระอา ยอยักษ์นะคะเออวันนี้เราก็ได้ได้ได้เกียรติมารับเชิญแบบว่าเป็นนักแสดงรับเชิญใช่ไหมคะน้องลูกแบด
เราไม่ได้ว่านักแสดงเรามาใช้ชีวิตจริง ๆ ค่ะแม่เรามาใช้ชีวิตจริง ๆ ว่า
ย่างนู่นนี่นั่นเราก็มีมี support มีบริการทุกคนค่ะ
อ๋อมี support ให้มี
ก็คือมาแต่ตัวก็ก็คือมาแต่ตัวก็ได้เลย
คือ คือคือในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเป็นเต็นท์ที่เรา
เราไม่เดินมาคุยกัน
เออเดินมาคุยกันที่แบบเดินมาสัมภาษณ์สิเนี่ยรายการสร้างขึ้นสาวเนี่ย สร้างขึ้นสาวนะคะ วันนี้เราพบกับรายการสร้างขึ้นสาวค่ะสละปันถ้าเห็นได้ค่ะถือเห็นดูนะ เออเนี่ยภาษาอ่าระหว่างเขาเซ็ตเขาเซ็ตกล้อง set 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 แสงเนาะอันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมเขาเรียกว่าจุดจุดจุดที่สามใช่ไหมคะ
ลาน
ลานกิจกรรม
ร้านดอกหญ้า
ลานดอก
ร้านดอกหญ้า
นะคะ นะคะแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็คือไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปแล้ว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  คือคือจริงๆตรงนี้จริงๆวันนี้เราเราเราเซตเพื่อถ่ายรูปโฆษณาถ่ายรูปโปรโมทของนาไทยบางอย่างก็เซตขึ้นมาแต่ว่าเซตขึ้นมาก็เพื่ออนาคตด้วยอย่างลานดอกหญ้าเนี่ยเราเซตขึ้นมาแบบด่วนมาก แต่ก็คิดเผื่อเลยว่าทำปุ๊บไม่ได้แค่เพื่อเพื่อการถ่ายรูปอย่างเดียว
ให้มีจริงเนาะพี่ต่าย
ใช่
มีมีจริงแล้วก็
ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเขาถามคำถาม
อ๋ออันนี้ถ่าย
อ่าพูดตอบใหม่
อันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ก็ถาม เลย
อ่านักท่องเที่ยวสาว
นักท่องเที่ยวสาวมามามาเขาเรียกว่ามารับมารับการท่องเที่ยวแบบจริง มาคอมเมนต์แบบจริง
เขาต้องการคุณภาพจริงๆที่แบบว่าเปิดมา
มีแต่คนดู
ต้องเป็นยังไงบ้างถ้าส่วนที่ไม่ดีพี่ก็จะได้แบบปรับปรุง
กำลังรับชม ไปทำอะไรปะล่ะ
พี่ก็โอเคโอเค
หรือว่าเธอจะ
ตรงล็อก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 เออ
ๆแต่ตรงนี้เราก็นี่ก่อน
จับ
เราก็ดูกันไปว่า
พี่บอลนี่
แต่แต่ตรงเนี้ยเราสามารถเอาเต็นท์มาได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงพี่บอลสวยจังพูดออกไปพูดเสียงดังให้เสียงได้ยินเสียงเธอด้วย
ดอกหญ้าตรงเนี้ยคืออนาคตก็วางแผนไว้
อ่าพี่บอลสวยจัง มีคนคอมเมนต์มาค่ะ
ไม่ได้มาไม่ได้มาเต็นท์ที่เป็นเต็นท์เต็นท์หลักเต็นท์หลักเราจะมีห้องน้ำอะไร
ถ้าถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์อะไรนะอ่านออกเลย
แต่
อ่าอ่าอ่า
สวยมากนี้น่ะ
ลานตรงนี้เราเราเราเตรียมไว้
อ่านชื่อเขาแล้วก็บอกแล้วให้เขาตอบมา
แล้วส่วนตรงเนี้ยจะมีห้องน้ำรับรองให้เราไหม
มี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 
มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียกอะไรลานดอกหญ้าเนี่ย
ลานดอกหญ้า
ลานกิจกรรม
ก็บอกตอนนี้คนชมที่
อ่าฮะ
เก้าสิบเจ็ดคนร้อยสามคนช่วยแชร์
ตอนนี้คนชมร้อยร้อยห้าคนแล้วนะคะ
ด้วยแล้วก็ได้เข้า
ค่ะ
ห้องน้ำสะดวกสบายด้วย
ก็คือสะดวกสบาย
สะดวกสบาย
แต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นะแค่เล่าให้ฟัง
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือสำหรับเขาเรียกว่าอ่าภายภาคหน้าหรืออาจจะแค่ระยะในเดือนถึงสองเดือน วันข้างหน้าก็ได้
วันข้างหน้า
ไม่เอาเป็นวันข้างหน้าก็ได้ไม่ไปข้างหน้า
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้
มีแน่นอน
กิจกรรมดอกหญ้านะคะ
ตรงนี้
เขาเรียกว่าจุดที่สามแล้วกันเพราะว่าของพี่ไต่ที่บอกไว้ก็คือมีอยู่ทั้งหมดสามจุด คือจุดแรกจุดนู้นถูกไหมฮะใช่จุดที่สองคือจุดนู้นอ่าแล้วก็จุดนี้ที่สามคือลานกิจกรรมใช่ไหมคะส่วนลานจุดแรกก็คือเราจะมีอยู่อยู่ที่ทั้งหมดสี่เต็นท์แล้วก็จุดที่สองจะมีทั้งหมดกี่เต็นท์คะ
จุดที่สองมีสาม
มีสาม
ที่สามก็มีอีกสาม
จุดที่สามก็มีอีกสาม
ใช่
นะคะแล้วจุดที่สาม
ไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ต่ายเลยค่ะ
อ๋อเอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์ผ่านแฟนเพจอีกที่
ใช่
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเซตอ่าฉากและแสง
ก็คือ เซต ใช่ใช่
แล้วก็จะถ่ายกันตรงนี้อีก
นะคะ
เนาะ
ได้ค่ะโอเค
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราพากัน
ทำงานเนาะ
ใช่เราพากันทำงานกันเถอะเนาะวันนี้เนาะนะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วย
รบกวนมาก
นะคะ
รบกวนมากพอแล้วมาค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
รายการสร้างขึ้นสาวสร้างแล้วสร้างอีกสร้างแล้วสร้างไม่จบ หน้าตาคือคือแอบถ่ายเมื่อกี้คือเป็นการแอบถ่าย แอบถ่ายว่า การกินของคุณเหมือนจะแบบเป็นการเหมือนหิวมากจากการทำงาน วันนี้ก็เหมือนมาทำงานนะ เหมือนไม่ได้มาพักผ่อนนะใช่ไหม
ได้พักผ่อนวันนี้สองวันนี้ตั้งใจมาทำงานแต่จริงๆล่วงหน้ามาก่อนสองวันเนาะ
อืม ก็ถือจากที่ถ่ายละครจากที่ถ่ายละคร
แต่ละครก็หนักโหดมากแบบสี่วันติดเลยที่ผ่านมาแล้วก็ว่างว่างว่างวันว่างวันศุกร์อ่ะ
ก็เลยมาวันศุกร์
ก็มาเตรียมงาน
มาเตรียมงานก็เลยวันนี้ก็เลยได้ถ่าย อืมนะฮะ
เหนื่อยไม่ได้พั อาทิตย์นี้ไม่ได้พักเลยค่ะถ่ายละครปุ๊บแล้วก็มาถ่ายนี่แล้วก็วันจันทร์ก็วันจันทร์ก็ไปอีก
เออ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  เสร็จอีกก็ถ่ายอีก ก็ยาวอีก
อาทิตย์นี้ก็สี่สี่วัน
โอ้โหไม่ได้พักเลย
นะคะ
อือ
กินยาวค่ะ
แล้วทีนี้ จะบริหารตัวเองยังไงทีเนี้ยไหนจะต้องมาดูแลตรงนี้ด้วยเนี่ยดูแลเนี่ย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 
เดี๋ยวที่นี่ก็ต้องมีคนเขาเรียกว่าอะไร ต้องมี manager บริหารแทนเรามาดูแลเองทั้งหมดไม่ได้เพราะบางทีละครอ่ะเราต้องเอาตัวเองไปใช่ไหมคะอันนี้เราก็จะมาดูบ้างก็คงแบบมอบหมายงานเป็นหน้าที่ไป
อืม ค่ะ แล้วละครไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนเนี้ย
ละครเหรอคะ
ใกล้ยัง
จริงๆอ่ะปลายเดือนนี้ เขาจะเริ่มโปรโมทแล้วนะ
เอ้าเหรอ
จะเริ่มโปรโมทแล้วปลายเดือนนี้จะเริ่มโปรโมทนั่นหมายความว่ากุมภาพันธ์ทุกคนอาจจะได้ชม
อ๋ออ๋อ อาจจะได้ชมทางช่อง
อ่าช่องวันสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะฮะอุ๊ยใกล้แล้วก็ได้ด
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเพราะว่าเนี่ยตอนนี้คือทุกคนแบบเร่งถ่ายกันมากๆเร่งถ่ายกันจริงๆ
ู อืมอืมอืม
อาทิตย์หนึ่งอ่ะมีห้าวันแทบจะถ่ายห้าวันเลย
อืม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 แล้วพี่ต่ายจะมีโอกาสได้มาที่แบบว่ามันมาที่นี่มาดูแลบ้างไหมอ่ะ
มาค่ะมา
มามาอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีงานคอนเสิร์ตไม่มีถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมา
อ่ะ อ่ะอันนี้เราต้องบอกสุ่มไปก่อนสำหรับคนที่มาพัก
ก็จะมาฝังตัวที่นี่แหละ
อ่าเราก็จะต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่จะมาพักอ่ะอาจจะเป็นการสุ่ม
อืม
มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนจับฉลากหรือกล่องสุ่ม
อาจจะไม่ได้ไม่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ทุก่วันอาจจะเป็นบ้างเป็นบางกลุ่มอะไรแบบนี้ค่ะที่ที่ที่งานมันที่มาที่นี่แล้วไม่ตรงกับการถ่ายงานอะไรพวกนี้ทุกคนก็จะได้เจอ
ใช ใช่อ่ะต้องบอกก่อน ได้เจออ่านี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ใช่ไม่ใช่ว่าทุกกลุ่มมาแล้วต้องเจอพี่ต่ายอย่างเงี้ยมันไม่สามารถเนาะเราคนเดียวอ่ะมันแยกแยกร่างบ่ได้นะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เออเออจริงเออกินไปด้วยว่ะ
หิวเหรอ
<laughs> หิวอ่ะกินต่อไปค่ะ